และนี่ก็คือหน้าศาลเจ้าไต้เสียหุ่นโจ้นะครับ ที่ห้วยเมาไฟ และ ขณะนี้นะครับ เองกอ มาจากอุดรกำลังจะเริ่มแสดง โลดเต้นให้ท่านดูนะครับ แต่ก่อนที่จะแสดงก็จะต้องมีการกราบไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในศาลเจ้าก่อนนะครับท่านดู เดี๋ยวท่านจะพบกับความตื่นเต้นหวาดเสียว ตื่นเต้นนะครับไม่หวาดเสียวแต่สนุกสนาน มากด้วยสีสันท่านดูสิครับ นักเต้นพวกนี้เต้นตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ ไม่มีอิดโรยเลยครับท่านดู เอ็งกอชุดนี้ชื่อชุด มาจากอุดรธานี ท่านดูนะครับเดี๋ยวดู ความยิ่งใหญ่ของเอ็งกอชุดนี้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นักแสดงนักเล่นเยอะมากเลยนะครับ ประมาณได้ถึง ห้าสิบหกสิบคนเลยทีเดียว ดูนะครับ ท่านดูนะครับโอ้โห สวยงามอะไรป่านนี้นะครับท่านดู เฮ้ยเฮ้ย ผมเลยลองตามเขานะครับ คนนี้ก็จับงูนะครับงูดำงูดำ งูอะไรสีดำงูเห่าสีดำ ผมไม่กล้าถ่ายใกล้ๆนะครับกลัวเขาหมั่นไส้เอาไม้ฟาดหัวผม ดูการเต้นสิครับสวยงามจริงๆนี่เต้นตั้งแต่แต่ตั้งแต่เช้าแล้วนะครับไม่มีความอิดโรยเลย แสดงถึงความแข็งแรงของเขานะครับ ดูสิครับเร้าใจปานใด ดูเขาเต้นมีความแข็งแรงนะครับ ถ้าเกิดผมกับเพื่อนผมคนนี้เต้นรับรองลงไปแล้วขึ้นไม่ไหวแน่ เห็นไหมครับ เออเฮ้ย เออเฮ้ย เพื่อเข้ากับบรรยากาศนะครับผมต้องร้องตามเขาหน่อย อะไรนะ
ชุดนั้นมันจะออก
เอาละครับฉากสวยๆออกแล้วนะครับท่านดู ชุดนี้จะมีความแข็งแรงนะครับเดี๋ยวก็จะมียกแข้งยกขา เพราะเมื่อเช้าผมได้ดูมาแล้วนะครับ เขาจะยกขาเตะขาสูงทีเดียวนะครับเป็นภาพที่ หาดูยากมาก เองกอที่มีความงดงามนะครับ นี่คือเองกอมาจากจังหวัดอุดรธานี เห็นไหมครับผู้หญิงคนนั้นยังยิ้มสู้เลยนะครับเห็นไหมเหนื่อยแทบตาย มันบอกเลิกเถอะเว้ยเลิกเถอะเว้ยมันเหนื่อยนะครับ ผมฟังผิดไปฟังผิด ท่านดูคนนี้ยิ้มตลอดเลยนะครับเห็นไหม เห็นไหมครับท่านดูคนนี้ยิ้มตลอดเลย สวยกว่าพนัสนะ ผมจะให้ท่านดูนะครับคนนี้ยิ้มยิ้มเก่งจริงๆแล้วก็คนนี้คนหนึ่งนี่ยิ้มตลอดเลยท่านดู เขาบอกเหนื่อยไม่ว่า เฮ้ย เออเฮ้ย อันนี้พระก็มาครับพระ อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ
ผมนี่ไม่รู้ครับ
จี้กงเหรอไม่ใช่ ดูสิครับความแข็งแรงของเขานะครับ เอาละครับน่าจะจบแล้วนะครับสำหรับเอ็งกออุดร สุดยอดครับ